สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ อยู่กับยุยในเกม Harvest Moon For Girl ใน part ที่ สามสิบสี่ นะคะ เริ่มต้นวันนี้ก็ part นี้ก็เป็น ทำอาหาร ไปประกวดในเทศกาลนั่นเอง แต่ตอนนี้ เรา ดูแล ฟาร์มของเราก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวพอใกล้จะไปแล้วเราค่อยไปทำ โอเค ยาไม่ต้องตัดหรอมั้ง สี่ร้อยกว่าเนี่ยคงพอแหละ ม้าเราอะ ตั้งแต่ไปประกวดยังไม่กลับมาเลยอะ What แล้วมันหายไปไหนอะ โอ้ยบัว ขัดไป ขัดแกะขัดวัว ไม่น่าเลี้ยงเยอะเลย เจ้าวัวน้อยน่ารัก ขนแกะงอกอีกแล้ว ขัดเข้าไปอีกตัวหนึ่ง เรียบร้อยแล้ว ให้อาหาร สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค อีกอันนึง โอ้ยติด ชอบวิ่งติดจริงๆเลย เดี๋ยวเกะกะขวางทางกันนะ โอเคตัดขนแกะก่อนก็ได้วะ อุ้ยอย่าอย่าเพิ่งมา โอเค เสร็จพอดี ดูดหน่อย อ้า ห่วย อย่าเดิน เปิดคลิปมาก็เฟลเลยขนแกะฉัน ดีนะอันเล็ก ถ้าเป็นอันใหญ่จะเสียดายตายเลย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ นมเอ็มเอาไปทำชีส เก็บเข้าตู้ ว่าไปเราจะทำอะไรไปดีอะ ไปทำอะไรไปแข่งดี น่ารู้ วิ่งมาแต่ไกลเชีย รดน้ำต้นไม้ก่อนละกัน อ้าว เก็บไปไม่หมดเหรอ ช่างเถอะ เก็บทีหลังก็ได้ เต็มอีก โอเค เข้าไปเก็บในตู้นะคะ เราทำข้าวห่อไข่ ไปดีกว่ามั้ง ยังไม่มีหม้อเสียดายว่ะ ไม่งั้นชนะได้เลยนะเนี่ย ทำชาลีแลกไปอะ แต่ว่าแต่ว่า อย่างอื่นมันก็ต้องลุ้นนะดิ โอ้โห เยอะแล้วเนี่ย ไม่ต้องเก็บแล้วมั้ง โอ้ย กดผิด ถ้าทำข้าวห่อไข่ไปมันก็ต้องลุ้นนะว่าจะชนะไม่ชนะ ไม่เป็นไร ลุ้นก็ลุ้น แต่คงจะชนะยากเหมือนกันนะเนี่ย เรายังไม่ได้ลองทำอาหารอะไรเลยอะ ยิ่งเมมีเมนูทำอาหารเยอะๆ มันก็ยิ่งชนะง่ายปะ คลิปนี้จะ part เดียวไหมเนี่ย ทำเมนูอาหารให้มันเยอะๆก่อน รดน้ำต้นไม้ก่อน เดี๋ยวลืม โอ้ย เอ้า มันฝรั่งโตแล้ว น้ำจะพอไหมเนี่ย โอเค พอดี กะหล่ำปียุยก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บไข่ เก็บไข่ เก็บ เดี๋ยวเราเข้าไปตะลุยอาหารกันดีกว่า เต็มแล้ว เหลืออีกฟองหนึ่งใช่ไหม เรียบร้อย โอเคเราเข้าไปทำอาหารกันดีกว่าค่ะ ฟาร์มเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาเข้าตู้เย็นก่อน เราจะทำหลายๆอย่าง แต่เราจะเลือกเป็น อะไรอะ แต่ยุยจะเลือกเป็นข้าวห่อไข่ หรือข้าว ห่อไข่ทรงเครื่อง ไปแล้วกัน อันไหนอันนี้สินะ รู้สึกว่าอันแรกนี่จะเป็น เข้าไปดู อ๋อ เป็นเมนูอาหารที่เราเคยทำนะคะ มันจะขึ้นมาตรงนี้เลย ไม่ต้องเลือกวัตถุดิบ มากดแค่ชื่อได้เลย แต่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลย อันที่สอง นี่ไง นี่ยุ้ยเปิดบทสรุปดูนะคะ ต้องขอขอบคุณเว็บเด็กดีด้วยนะคะ เข้ามาดู ตำราอาหารนะ อันมันก็คงจะมีถูกบ้างผิดบ้าง โอเค เราเริ่มมันที่อย่างแรกเลย ข้าวหน่อไม้ใช่ปะ ข้าวหลาม ข้าวหน่อไม้ นั่นแหละ ใช้มีด หน่อไม้ ข้าวปั้น ไม่มีเครื่องปรุงเลยเหรอ ถ้ายูจำไม่ผิดน่าจะเป็นเกลือด้วยปะ โอเค เรา แหวกแนวนะคะ เขาไม่มีเขียนเราเราใส่เกลือด้วย ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร <laughs> เราค่อยมาทำตามสูตรดั้งเดิมของเขา ข้าวปั้น หน่อไม้ มีด หน่อไม้ หน่อไม้ โอเค จะได้ไหม เย้ ใส่เกลือก็ได้นะคะเนี่ย เขาเรียกอะไรอะ ข้าวหลาม ข้าวหน่อไม้ เออ เอาเถอะ <laughs> อะไรก็ได้นะ ข้าวไม้ไผ่ หม้อเรายังไม่มีเราข้ามไปก่อน ต่อไปเป็น เอ่อ ไข่ทอดทรงเครื่องเหรอ มีแค่กระทะ ที่ตีไข่ เครื่องปรุงหนึ่งสองสี่ เครื่องปรุงหนึ่งสอง กับสี่ อันแรกน่าจะเป็นน้ำตาล ที่สองเกลือ อันนี้น่าจะเป็นน้ำส้มสายชูแล้ว อันนี้คืออะไรอะ พริกไทยเหรอ บ้าไม่มี <laughs> มันมีพริกไทยได้ไง อันนี้เป็นมิโซะนะคะ โอเค ไข่ อันนี้ไข่ทอดทรงเครื่อง ไข่กับน้ำมันใช่ไหม ไม่ต้องใส่วัตถุดิบอะไรใช่ปะ โอเค มันก็ไม่ใช่ไข่ทอดแล้วดิ ถ้ามีอย่างอื่นด้วยใช่ปะ จะได้ไหมเนี่ย ไม่ใช่ออกมาดำนะ เฮ้ยได้ นี่ไง แต่ถ้าเอาไปประกวดคง ไม่ได้แน่เลย เอาไว้ไปเอาไว้ให้คลิปดีกว่า คลิปชอบแบบอาหารที่เราทำนะคะ ทุกอย่างไหมก็ไม่น่าจะทุกอย่างมั้ง ต่อไปเป็นออมเล็ต ออมเล็ตเป็นกระทะ กระทะอย่างเดียวเหรอ โอเค ไม่ง่ายจัง กระทะ ไข่น้ำมัน แล้วก็นมนะคะ ไข่นม โอเค เรียบร้อย ออมเล็ต ก็เหมือนข้าวห่อไข่เลยดิ ปลาดิบ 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 ปลาดิบนี่รู้สึกว่า คาเรนจะชอบนะ เนี่ย แล้วก็เครื่อง เครื่อง เอ้ย อันนี้ไม่เอา เอาออก เครื่องปรุงสี่ โชยุเหรอ แล้วก็ปลา ขนาดกลางหนึ่งตัว ขนาดกลางกับขนาดใหญ่ ขนาดไหนก็ได้นะคะ ขนาดเล็กไม่ได้นะ ต้องกลางขึ้นไป เย่ได้แล้ว เนี่ย เป็นปลาดิบ ต่อไปเราทำเนย เนยแข็ง เครื่องปั่นกับนม ไม่น่าขาดหม้อเลย นม ใช้นมขนาดเล็กดีที่สุด ไม่เปลือง ขนาดใหญ่มันดูโอเวอร์ มันดูน่ากลัวเกินไปอะ และทำออกมาได้แค่ชิ้นเดียวด้วยดิ นี่เราได้เนยมาแล้ว ต่อไปเราทำอะไร สตู สตูต้องใช้หม้อไม่มี ผัดมะเขือม่วง มะเขือม่วงเราน่าจะมีอยู่ โอเค ใช้กระทะ เครื่องปรุง หนึ่ง สี่ ห้า โอเค มะเขือม่วงอย่างเดียวอ่ะ ก็ผัดมะเขือม่วงก็ต้องใช้มะเขือม่วงสี่โถยยุย นี่ไง เหมือนอะไรก็ไม่รู้ เหมือนปลาตากแห้งเลยอะ <laughs> ต่อไปเป็นปลาย่าง ปลาย่างใช้กระทะเหรอ ไม่ใช่เตาอบเหรอ โอเค เราอย่าไปขัดเขาค่ะ เราจำไม่ได้ เราอย่าไปขัด ปลา ปลา ปลาย่าง ปลาใช้ปลาขนาดกลางขึ้นไป ไม่มีเครื่องปรุงอะไรเลยใช่ไหม จะได้ไหมเนี่ย ได้ด้วย โอเค อันนี้เราทำมายังไม่มีอันไหนผิดพลาดนะคะ เทมปุระ ปลาขนาดเล็กเรามีอยู่ ดีที่เราเก็บวัตถุดิบมาไว้เยอะๆนะคะ โดยไม่ต้องขอพึ่งโทริโกะ เกี่ยวอะไรกับโทริโกะ ไม่ใช่นักล่าอาหาร เอ่อ ปลาย่างไปแล้วใช่ไหมกระทะ อย่างเดียวเหรอ เทมปุระไม่ใส่เครื่องปรุงเลยเหรอ What น้ำมัน แป้ง ไข่ แล้วก็ปลา ได้ไหม ได้ ทำไมใช้เครื่องปรุง แบบประหยัดเลยอะ แบบใช้วัตถุดิบประหยัดมาก เทมปุระไปแล้ว อะไรซุปเต้าเจี้ยว หม้อเราไม่มี ต่อไปเป็นสลัด สลัดมีด แล้วก็เครื่องปรุง สาม ใช้น้ำส้มสายชูเหรอสลัด ต่อไปก็เป็นแตงกวา แล้วก็ผักรวมๆกันไปนะคะ อันนี้เขาไม่ได้เขียนไว้หรอก แล้วเขาบอกว่าผักอื่นๆ เป็นสลัด สลัดก็ต้องเป็นผักรวมๆกันใช่ไหม มะเขือม่วงมีหรือเปล่าก็ไม่รู้แหละ ใส่ไปแล้ว พอแล้วมั้ง สี่ชนิดแล้วอะ ถ้าดำก็ ดำ ใช่ ถ้าดำก็ดำ นี่ไงดำจริงด้วย ทิ้งไป แตง สลัดมันใช้อะไรวะ ขออีกรอบนะคะ มันข้องใจ นี่ เครื่องปรุงสาม แตงกวา ผัก แล้วก็บอกว่าผักอื่นๆ ผักอื่นๆ แครอท อืม ผักขมไม่ได้มั้ง จะใช้มันฝรั่งก็กระไรอยู่ ข้าวโพดเหรอ ข้าวโพดมีน้อยอ่ะ เห็ดคงไม่ได้อ่ะ สามอย่างได้ปะ ไม่ได้จะไม่ทำแล้วนะ เอ้ย สามอย่างได้ <laughs> ถ้าหรือว่าเราผิดเราใส่มะเขือม่วง โอ้ยโอ้ยเต็ม เต็ม เก็บเข้าตู้อะนะคะ เก็บ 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 อะไรที่เกี่ยวกับไข่นี่ อันนี้ข้าวหลามปะ นั่นแหละข้าวหน่อไม้อะไรก็ไม่รู้แหละ เอาไปให้แอนนะคะ แอนชอบมาก กับสลัด สลัดเราทำไปแล้วใช่ไหม ผักต้มเรายังไม่มีหม้อ แตงกวาดอง ใช้มีดกับเกลือ มีด เกลือ เครื่องปรุงชิ้นที่สองใช่ไหม แล้วก็ใช้แตงกวาหนึ่งอัน โอเค เรียบร้อย ต่อไปเป็นมันฝรั่งทอด มันฝรั่งทอดนี่ จะใช้มีดกระทะ แล้วก็ใส่เกลือด้วยนะคะ แต่ในนี้มันไม่มีเขียน เท่าที่ยุยจำได้นะ นอกจากเกลือแล้วน่าจะใส่ ใส่เกลือก็ได้ ใส่เกลือแทนซอสนะคะ น้ำมัน แล้วก็ โปเตโต้ ตกลง ถ้าไม่ ถ้าดำก็แสดงว่าไม่มีเกลือ โอเค เรียบร้อย อันนี้คาเรนชอบมาก ต่อไปเป็นข้าวหน้าเห็ด เห็ดธรรมดานะคะ มีด เครื่องปรุง สองกับสี่ ข้าวหน้าเห็ดนี่ใช้ ข้าวปั้นกับเห็ด ตกลง ต่อไปเป็นข้าวหน้าเห็ดมัตสึสเกะนะคะ ใช้เหมือนกันเลยอุปกรณ์ แต่เปลี่ยนจากเห็ดกลมๆเป็นเห็ดยาวๆเท่านั้นเอง เครื่องปรุงสองกับสี่ ข้าวปั้น แล้วก็ใช้เห็ดอันนี้ค่ะ เปลี่ยนประเภทของเห็ดนะคะ ตกลง นี่เรียบร้อย รู้สึกว่าอันเมื่อกี้คาเรนก็น่าจะชอบเหมือนกันนะคะ ต่อไปเป็นข้าวหน้าซูชิเหรอ ข้าวหน้าซูชิทรงเครื่อง ใช่เหรอ ใช้ปลาดิบเหรอ กับไข่ทอดทรงเครื่อง ข้าวปั้น ลองดูแล้วกัน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ใช้มีดกับเครื่องปรุงสามกับสี่ ปลาดิบเรามีแล้วนี่ ปลาดิบกับไข่ทอดทรงเครื่องเรามีแล้วนะคะ พอดีเลย ใช้ข้าวปั้นด้วยเหรอ ข้าวปั้น ปลาดิบ ไข่ทอดทรงเครื่อง ได้ไหมเนี่ย ได้ ได้เป็นอะไรก็ไม่รู้ ไปประกวดได้ไหม ข้าวหน้าซูชิทรงเครื่อง เออ เอานี้ไปประกวดแล้วกัน พอรู้สึกว่ามันเหมือนมันรวมอะไรหลายๆอย่างเอาไว้ด้วยกัน โอกาสชนะน่าจะสูงอยู่ ต่อไปข้าวผัดทรงเครื่อง มีดกระทะ เครื่องปรุงเป็นน้ำตาล เกลือ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ ข้าวผัดทรงเครื่องมีน้ำมัน ข้าวปั้น เห็ด แครอท ไข่ ก็หน่อไม้ ทำไมใช้เยอะจังอะ เรียบร้อย จะชนะปะ ลังเลอะ ข้าวผัดมันใช้วัตถุดิบเยอะอะ ต่อไปเป็น ข้าวผงกะหรี่เหรอ มันเขียนข้าวราดแกง ไม่มีหม้อ ทำไม่ได้ ต่อไปมายองเนส โอเค ทำมายองเนสก่อนละกัน ที่ตีไข่กับเครื่อง โอ้ย เครื่องปรุงสาเป็นน้ำส้มสายชูนะคะ แค่นี้แล้วก็เราเลือกไข่ ใช่ปะ ต้องมีน้ำมันด้วยเหรอ โอเค ลองดู เลือกไข่ ขนาดไหนก็ได้นะคะ ได้ปะ ได้ด้วยต้องใช้น้ำมันด้วยนี่ได้มาแล้วขวดติดหนึ่ง โอเคเราพอก่อนดีกว่ามั้ง เฮ้ยเราทำข้าวห่อไข่อีกอย่างหนึ่งแล้วกัน ไข่ทอดทรงเครื่องเราทำไปแล้วใช่ไหมเหลือข้าวห่อไข่ ที่เราว่าเราจะเอาไปประกวด ใช้กระทะ ที่ตีไข่ มีด เครื่องปรุง หนึ่งสองสี่ รู้สึกว่าสี่จะใช้เยอะมากเลยมันคืออะไร ต้องไปหาข้อมูลละ ไข่ ข้าวโพด นม เห็ด น้ำมันข้าวปั้นโหใช้เยอะเหมือนกัน มีแต่ข้าวโพดกับเห็ดเหรอ เดี๋ยว ใส่อย่างอื่นด้วยได้ปะเนี่ยใส่อันนี้ด้วยได้ปะ แครอท ลองดู นอกตำรานะ <laughs> เหมือนมัน ผักมันน้อยอ่ะ เอ้าได้ด้วย เนี่ยระหว่างสองอันนี้จะเอาอันไหนประกวดดี ระหว่างอันนี้กับอันนี้ เอานี้แล้วกันรู้สึกว่าเหมือนมัน เยอะๆไงก็ไม่รู้ อุปกรณ์ในการทำนะคะ โอเคเอาติดตัวไปเลย นี่เราก็มีของให้คลิปเยอะแยะแล้ว พอแล้วค่ะ ทำมาเยอะแล้ว กี่นาทีแล้วก็ไม่รู้ยุยไม่ได้จับเวลาไว้ด้วยดิ เราไปเก็บของป่าก่อนดีกว่า ตื่นเต้นน่ะจะชนะไหมเนี่ย เก็บเก็บ รู้สึกว่าคุณหมอนี่น่าจะชอบไอ้นี่ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรนะหน่อไม้เนี่ย แต่เราเก็บไว้เป็นวัตถุดิบ ในการปรุงอาหาร ให้สมุนไพรไปนั่นแหละดีแล้วแต่สมุนไพรแพงกว่านะคะ โอ้ยวิ่งติดอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ยสิบเอ็ดโมงแล้ว เราไปประกวดกันดีกว่าค่ะตื่นเต้นนะ ขอให้ชนะเถอะ กว่าจะได้แข่งใหม่นี่ปีหน้าปีที่สามเลยนะเราแต่งงานเรียบร้อยแล้ว การทำอาหารเราไม่ชนะเลยอะ ไม่ดีไม่ดี ยุยมาแล้วเฮ้ยอันนี้อะไรอะข้าวห่อไข่ หูดีนะไม่เอาข้าวผัดมาถ้าเอาข้าวผัดมานี่ แอนก็ทำข้าวผัด พอพอลีไม่ลงประกวดมั้งเหรอ ฉันทำอาหารไม่เป็นน่ะ ค่ะขอบคุณ คุณหมอหัวใจสีเหลืองแล้วเหตุการณ์ของคุณหมอนี่เกิดเฉพาะวันพุธนะคะ ยุยก็เลยยังไม่ได้ทำเลย ทำอะไรมาคะคุณแม่ไลล่าเหรอ ให้กำลังใจฉันเหรอเก แน่นอนแหละ ไม่ต้องสืบคาเรนคือเหมือนเดิมแน่นี่ไง อันนี้แตงกวาดอง เพิ่งทำไปแมปแมป มันจะชนะเหรอแตงกวาดองมา มันมีแค่แตงกวากับเกลือแค่นั้นเองนะ คาเรนเธอทำอะไรมาดำปีเชีย ถืออาหารไว้นะคะ ไอ้สีขาวๆนั่นมันอะไรอะไข่อะหรือว่าช้อน <laughs> แล้วก็คุยกับนายกนะคะแล้วตอบข้อแรก นายกก็จะเอาอาหารเราไปกินถุยใช่ที่ไหน <laughs> เอาไปวางประกวดนั่นเอง โหแตงกวาดองขนาดกินแตงกวาดองยังยิ้มขนาดนั้น เออไม่อร่อยเลยคาเรนเธอทำอะไรมา อันนี้น้ำอะไรน้ำผักผลไม้รวมเหรอ สีน่าจะเหมือนเหมือนอยู่นะ โอ้ยแซ่บหลายเกี่ยวอะไรกันวะ หือ แอนน่าจะชนะดูของเรา เฮ้ย ทำไมอ่ะ โห ใจร้ายว่ะ แอนชนะจริงๆด้วยเพราะคำพูดมันยาวกว่า เนี่ย ทำไมเราอร่อยสู้แตงกวาดองไม่ได้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ยถามจริง ใช้สูตรอะไรคะ แง่แข่งอาหารแพ้โอ้ยบ่นยาวเลยยายนี่นี่ เฮ้ย เป็นไรเชอะ เรายังทำอาหารไม่อร่อยอีกเหรอ เออ เสียใจอ่ะ ปีหน้าละกัน ชนะไปก็ไม่ได้มีอะไรตอบแทนเนาะ ถ้าชนะเราได้ ได้อะไรนะ power berry ก็ดี ขาดหม้ออ่ะ เพราะขาดหม้อเห็นไหม เลยไม่ชนะเลย เอ๊ะ แล้วเราออกมาทำไม เคนอนเลยแล้วกัน นอนนอนนอน ส่องกระจกหน่อย เคนอน นอนกันดีกว่า เออ เซฟด้วย งั้น part นี้ยุยขอลาไปก่อนนะคะ มีธุระนิดนึงนะ โอเค อาจจะสั้นไปสักนิดนึงนะคะ save เร็วๆสิ save อีกอันหนึ่งที่เห็นนี่ อันที่สองคือยุย save สำรองไว้นะคะ เผื่ออะไรผิดพลาด โอเค งั้นยุยขอลาชมไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ part หน้านะคะ บ๊ายบาย